สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MeMarkz Channel นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตัวละคร mage ตัวหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับทั้งในการไต่ rank นะครับณปัจจุบันเนาะแล้วก็ในการแข่งขันนะครับ ROV Pro League ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นที่นิยมมากๆเรียกว่าเป็น mage tier ต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับในเกม ROV ณตอนนี้นั่นเองนะครับตัวละครนั้นก็คือ Heino นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง Heino อีกสายหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่า Heino สายปกติเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าเล่นกันยังไงนะครับเป็น สาย full damage นะครับก็อาจจะขึ้น Agony เสร็จปุ๊บนะครับก็อาจจะขึ้นเป็นคาถา slow นะครับหรือว่าคาถาดูดเลือดนะครับขึ้น Frost Guard หรือก็ตามแต่นะครับเพื่อที่จะ boost damage ขึ้นไปนะครับแล้วก็ใน teamfight เนี่ยก็จะมีความสามารถในการ poke ที่ค่อนข้างที่จะสูงมากนั่นเองนะครับแล้วก็มันตัวมันตายยากอยู่แล้วนะครับด้วยความที่ว่ามันสามารถย้อนเวลากลับได้นะครับแต่นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงอีกสายหนึ่งนะครับที่ผมเรียกว่า Import มาจากจีนละกันนะครับเพราะว่า เป็นสายที่นักแข่งจีนนะครับของเกม HOK เนี่ยใช้เล่นกันนั่นเองนะครับก็คือจะเป็น Heino นะครับที่บิวเป็น damage ชิ้นหนึ่งนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยก็จะขึ้นเป็น full tank นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวที่สามารถ poke ได้นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปคุกวงในได้ด้วยนะครับเป็นตัวละครที่ ดึงดูด skill ฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ ด้วยความที่ว่ามันมี ulti อยู่แล้วนะครับที่สามารถย้อนเวลากลับได้เนี่ยทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันตายยากมากๆแล้วก็สามารถ poke ได้เรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวละครเกี่ยวกับ Heino กันก่อนนะครับอันนี้เนี่ยคือเซตแทบจะเป็นเซตทั่วๆไปเลยนะครับก็คืออาจจะเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับเป็น Agony นะครับแล้วก็อาจจะขึ้น item เซตประมาณนี้เนาะที่เขาเล่นกันนะครับถ้าเล่นเป็น mage นะครับผมแน่นอนครับ พลังแฝงนะครับสีเหลืองนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือจะเป็นโล่นั่นเองนะครับเพื่อเสริมความตายยากของ Heino นะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยผมก็ใช้เป็นสีแดงแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการต้านสถานะ 12.5% นะครับผม rune นะครับก็คือจะเป็น Desolate Protect แล้วก็จะเป็น Prevent นั่นเองนะครับก็คือจะมีการเสริมเลือดเข้าไปนะครับแต่ว่าเซต item เนี่ย ผมจะมาแก้เซต item ตรงนี้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเซต item นะครับที่ผมจะใช้นะครับแน่นอนเลยนะครับเราขึ้น Agony ชิ้นแรกนะครับพอขึ้น Agony ชิ้นแรกเสร็จปุ๊บเนี่ย Heino มีความสามารถในการ poke เพียงพอแล้วนะครับมี damage จากAgony เรียบร้อยไปแล้วนะครับเราก็จะข้ามไปเลยนะครับเราจะไม่ออก damage อีกแล้วนั่นเองนะครับผมต่อมาเลยนะครับที่เราจะมาพูดหรือ ที่เราจะมาออกกันนะครับก็คือ ตัวใหญ่เนี่ยผมจะออกเป็น Night Plate ก่อนนะครับ Night Plate ขึ้นมานะครับเพื่อเสริมความถึกของตัว Heino เข้าไปในระดับหนึ่งนะครับต่อจากNight Plate นะครับก็จะเป็นไกอานั่นเองนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นไกอานะครับแน่นอนเลยคือ Heino เนี่ยต้องการที่จะเข้าไปคุกวงในนะครับแล้วก็ไกอาเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีการ Recovery ระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ว่าหลังจากที่มัน buff เข้ามานะครับ ต้องบอกว่าใน patch อนาคตเนี่ยไกอาจะมีการ buff ตัวของ Passive Skill เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ยิ่งเลือดน้อยเท่าไหร่นะครับ การรีเลือดก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น Heino เนี่ยในสายนี้นะ มันจะ boost ความสามารถขึ้นไปอีก คือจะเก่งขึ้นไปอีกนะครับผม โอเค หลังจากที่เราออก Knight Plate ไปแล้วนะครับ ออกไกอามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะอัพKnight Plate นะครับ ให้กลายเป็น Shield of the Lost นั่นเองนะครับผม อันนี้เนี่ยก็เซตของไปตามนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนแปลงในเกมก็ได้นะครับ หลังจากที่เราได้เรียกว่าอะไรอะ ไอเทม3ชิ้นนี้ไปแล้วนะครับ เรียกว่าอันนี้เนี่ยคือ key item แล้วนะครับ คือ key item ของ Heino แล้วก็ว่าได้นะครับว่าโอเค เรามีทั้งเกราะนะครับ เรามีทั้งต้านเวทนะครับ เรามีทั้ง damage ต่อจากนี้นะครับ คือเราจะออกอะไรก็ได้แล้วนะครับ ตามสถานการณ์เลยนะครับ ถ้าสมมติฝั่งตรงข้ามเนี่ยเรียกว่า ตัวละครกายภาพเยอะนะครับ เราอาจจะขึ้นเป็นเกราะสะท้อนเพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยโหเป็นทั้งคีล่าเป็น mage แบบ 3-4 ตัวเลยนะครับ ก็อาจจะออกทอยเพิ่มนะครับ หรือว่าถ้าสมมติแบบโอเค เราคิดว่าเรายืนอยู่แล้วนะครับ เราชิวๆแล้วนะครับ The Aegis ก็อาจจะออกได้นะครับ ถ้าสมมติเราจะต้องการเปลี่ยนรองเท้านะครับ เราจะ ต้องการเปลี่ยนรองเท้า ไปเป็นรองเท้าต้าน CC นะครับ หรือว่าจะเป็นรองเท้าเกราะอะไรเงี้ยThe Aegis นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะได้ลด cooldown เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ทำให้ Heino เนี่ยสามารถยืนใน fight ได้นานนะครับ รวมถึงเราอาจจะออกอันนี้ก็ได้ครับ amulet ก็ได้นะครับ amulet ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะดีนะครับ ล็อก shield ได้หมดเลยนะครับ จะเห็นว่าอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Heino สาย full tank เลยก็ว่าได้นะครับ ออกไอเทมแบบว่า damage แค่ชิ้นเดียวนะครับ ที่เหลือ full tank นะครับ ก็เป็น Heino ที่ชาวจีนนะครับ หรือว่า HOK ที่เป็นผู้เล่นจีนเนี่ยเขา ออกไอเทมประมาณนี้กันนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีทั้ง damage นะครับ ยืนใน fight ได้นะครับล่อ skill ได้ทำทุกอย่างได้ทุกอย่างเลยนะครับ เอา spell weak ไปอีกนะครับ ยิ่งเรียกได้ว่าแทบจะคงกระพันเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีไฮไลท์นะครับ การเล่น Heino ที่ออก full tank ให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันตายยากขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยก็จะเป็น Heino หรือว่าเป็นไฮไลท์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเอาไอเทมเซตนี้ไปลองนะครับ แล้วมีความรู้สึกยังไงนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็จะพยายามอ่านให้ ทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็พยายามตอบข้อเสนอแนะของเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูคลิปไฮไลท์กันเลยละกันนะครับ
หอกแห่งโชคชะตา กวาดล้างความชั่วร้าย เยอะเอาชีวิตเป็นเดิม หมุนทวนเวลา
An enemy has been defeated. An ally has
หอกแห่งโชคชะตา อย่าพลาดโอกาส
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เส้นได้แห่งโชคชะตา เอ๊ะ
Has destroyed a tower.
หลุดพ้นจากพันธนาการ
An enemy has been defeated.
หอกแห่งโชคชะตา
An ally has been defeated.
ท่ามกลางกระแส
Your team has destroyed a tower.
หลุดพ้นจากพันธนาการ
Your team has destroyed a tower.
เส้นได้แห่งโชคชะตา เส้นได้แห่งโชคชะตา
Ultimate!
จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชคชะตา
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
เส้นได้แห่งโชคชะตา มองออกไปสู่อนาคต หอกแห่งโชคชะตา หลุดพ้นจากพันธนาการ
Your team has destroyed a tower.
กวาดล้างความชั่วร้าย
You have defeated an enemy.
อย่าพลาดโอกาส
เป็นไง
ความมุ่งมั่นเท่านั้นที่เอาชนะโชคชะตาได้
อันนี้คือ meta ของ Heino ในเซิร์ฟจีนนะ ลองดู damage อ่ะเนี่ย
กำหนดเอาไว้แล้ว ดูเหมือนโชคชะตาจะเอียงมาตามคำสั่งของฉัน
An ally has been defeated.
จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชคชะตา
An ally has been defeated.
เอาชีวิตเป็นเดิมพัน หมุนทวนเวลา
Enemy has
ออกไปแล้ว
กวาดล้างความชั่วร้าย ดูเหมือนโชคชะตาจะเอียงมาตามคำสั่งของฉัน
ดูดิ เห็นคิกซี่ใช้ skill ปะ
เส้นได้แห่งโชคชะตา
An ally has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หลุดพ้นจากพันธนาการ
อีกทีตอดมาเลยน้องตอดมาเลยตอดมาเลยอู้ตอดมาเลยมาเลยโจ๊กเกอร์ตอดมา
ชะตา
<laughs> ตอดมาเลยครับ <laughs> ตอดได้ทั้งวันนะน้องดู damage ดิ ดู damage ได้ damage 41รับ damage เกือบ40คือผมบอกเลยแม่งคือแบบของจริงอะสายเนี้ยสายนี้คือแบบเบิ่มเบิ่มอะเบิ่มเบิ่มคือเรือ